อแต่หนึงตอนยู่ตอนยู <that> really Arizona, <the> <computer> <the> ่นั้นเธอแจ้งบัเทามาเล่าพิรนามืดใส่น้ำลายเพื่อทุกคนยำโมห้งเลยจางนึกเขยำบ้างมีสองหน่าไม่สองนุ่มถ่ายถ่ายถ่ายนบแมวแมวมสบายดีทุกคนสบายดีก็สวัสดีตอนคํคำ เมื่อกี้็มาพบมาพอก,กับดาบันนาคือเกาทุกคนเมื่อนี้ดาบก็ได้เดินทางขึ้นมาไ้ทุกคนแต่ว่าก้อนซีไปไ้ยาดาสีเวไปหย่ำก็เล่มนูเลยทุกนยังไปได้เลยทุกคนนำ้ำก็เย็นค่ะเย็นเลยคือตอนท่านแนนท่านแนห้าป้านะทุกคนคืกไว้ยังกระเบนนี่นห้าปามืดได้เหรอ bạn cũng phải cứ đi con, bởi vì thang thừng anh đã lai, nên gặp đắc heo qua, tam đất lết con ạ, kinh kinh hột con, gặp đắc nam rùi, <laughs> ôi, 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 đã bữa đêm mà giảm nấu được chắc được con cái bưng bưng được con một cái luôn được con hiện đây chỉ là lọt hả phải ทำพอดทุกคนเนะ้ามาป้าแล้วมันอ่ะใบตองตอนอยู่อตอนอยู่นั้นเธอแจ้งมันทามาเลลาพิเรนามืดคื้ยสักลายหนึ่งแต้มทุกคนตัวหนึ่งมามันเน่าทุกคนเอยาดาน่ามาหยามพอดเสียดายทุกคนเลยมันจะได้สง่งโตแล้วแบบอย่งเงาะไปต่อทุกคนหยามอีมเธอมันมานทุกคน ดังนีคือบลัซ้ำทุกคนแต่ว่าดาต้องลั้นมันแล้วทุกคนเพราะว่าดาขี้คันมา่อยมันไก่พวกทุกคนดาสีงายไปใส่ไฮดาคือคือไฮอ่ะนะทุกคนทุกคนวันนี้ดากาบได้ไปไฮดาาดาเพราะว่ามันคำแลวดาสีอยู่ไฮอ่ะไอดาอนคืนนึงทุกคน กับพีได้แล้วกันน้องของพีได้สี่ห้าคนทุกคนเพราะว่าทาามันไก่นะทุกคนมาให้นะดากึเลยมาหอดตุ่นค้ำทุกคนก็ตับไยยามกระแลมหนูแล้วแล้วกันกะเว็นกระค้ำแล้วทุกคนจะเป็นตกดิด้วคันดับไปให้ดตอีนันมันขำยันเหดตดน้นพักบวท่านทุกคนคืนนี้ดากก็เลยมาพักกันหายออ้ก่อนทุกคน อันซี้เฮ็ดกินหนูแหละทุกคนเลยค่ะดากระซีเฮ็ดโคท่าขับเจ้าเลยทุกคนขับเจ้าเอามาหิวข้าวก็กินได้เ,เลยนะทุกคนคือไอดานนะ่เขามาก,ก่อนเลยทุกคนมาประมาณสองขึนนั่นเลย ด่านะค่ะเวยอยู่บ้านด่าก็เลยบริมาครบเ้าทุกคน ใส่มาควิดแล้วกะเพริมทุกคนโฮนูดามักใส่ค่ะหนูก็เฮดโคลแล้วเรียบร้อยแล้วทุกคนเลย ุกคนเขาไอ้ดากระมาแล้วแต่ให้ท็นคนแต่ว่าเก็บกินยังไม่ทันเลย,เลยอ่ะได้หนู <laughs> ที่

น้ำลายเพื่อทุกคนยําแห้งเลยจาาลึกทีมันก็เริ่นอือแซบแล้วขมเขียมขมขมมันก็แซบแห้งก็เลยทำมันได้ขมขมเลยนะเอาปิ้งปลาแล้วนี่จะนักก็ได้กินแล้ว กูอยกับเด๋วเรียบร้อยทุกคนมองเข้ไเลยยังบ yeah, ่เรอะไรังหล่นนกอีนาบีน้อยเนาะเก็บบ่ล่นนกมาเกิบบล่นนกนกเห็นแต่กระตูดมีหล่นนกพร้อมทุกคนอาหารมีพิเศษิง แก่บ้าคนมันสะอาดแ่แ้งน้ำเยอี๋อาหารบุีคักขนาดไอโด้ทเลเลยนะปฏิจจนมทนหกบะเด้นี่0านสายเร ลูกปลิวอนลูกลิวตรงตราเบกินตัวไรายแมพี่สิกินโดนี้เิี่โดมาไกิวปิ้งป่าไหมสิปอนกินอันนี้ได้บ้งเอาน้ำมาให้เอาเอาเขาคำเยอะๆให้เบสเลยขัดจัป้

น้องแขนนะเอาโปรแกรมาได้น้องแขนท่านทีเ no ก่งเลือเท่อดเว้นบ่เ่หัวหัวท่านแบวอะไรเชียวนะมีมีใส่บานเลือนึงเออตุ๊กเลือนทุกคนดากะกินข้าวกินน้ำอิ่มเรียบร้อยแล้วก็สีได้ปิดคลิปลงทพ่ง ถึงตอนนี้แล้วทุกคนไรกบฟ้าทุกคนกดไลค์กดติดตามให้สองดาวมันนานเด้อสวัสดี